สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูป่าอ้อยนะคะ ลมนะคะลม วันนี้วันที่ 18 นะคะ ยังมีลมอยู่ลมหนาวนะคะ อากาศจะหนาวถึงวันที่ 20 นะคะ เสียงลม หน้าแล้งมันก็จะแห้งแล้งอย่างนี้แหละค่ะ ตระกูลหญ้าชนิดนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ตามขอบแปลง อัปเดต วันจันทร์ที่ 18 มกราคม 2564 ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ